5 นิสัยอันตรายถ่วงชีวิต ถ้ามีก็รีบแก้ไขก่อนที่จะทำให้ชีวิตพังนะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่านิสัยเนี่ยคือความเคยชินคือพฤติกรรมที่เราปฏิบัติด้วยกายวาจาหรือว่าใจปฏิบัติบ่อยๆนะคะจนมันกลายเป็นความเคยชินของเราไปแล้ว ถ้านิสัยดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่านิสัยดีก็จะนำความสุขแล้วก็ความสำเร็จมาให้แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเป็นนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องเดือดร้อนแล้วก็ความล้มเหลวเข้ามาในชีวิตนะคะแต่รู้ไหมว่านิสัยของเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้เพราะว่านิสัยเนี่ยเกิดจากความเคยชินการทำซ้ำๆไปนานๆจนมันติดเป็นนิสัยส่วนตัวเช่นแบบฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก เพราะการมีนิสัยที่อันตรายติดตัวมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะคะทุกคนนิสัยเหล่านี้จะพาเราไปสู่สิ่งที่มันอับจนในชีวิตนอกจากเราจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วจะนำพาความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจต่างๆเข้ามาในชีวิตอีกด้วยมาดูกันนะคะว่า5นิสัยนี้มีใครที่มีติดตัวหรือเปล่าถ้ามีติดก็ต้องรีบแก้ไขอันนี้ไม่ยากเลย นิสัยที่1นะคะนิสัยขี้อิจฉาเพราะว่าความอิจฉาริษยาเนี่ยคือนิสัยที่อันตรายมากๆมันไม่ใช่แค่ว่าจะทำให้เป็นทุกข์เฉยๆนะคะแต่ในที่นี้เหมือนเป็นทุกข์แล้วจุดไฟเผาตัวเองความอิจฉาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เวลาที่คนอื่นได้ดีหรือว่าคนอื่นมีสิ่งที่มันดีขึ้นเรามักจะทนไม่ได้นะคะสิ่งนี้มันเป็นการกระทำที่มันเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์มากๆเพราะการอิจฉาริษยาเนี่ยจะทำให้อารมณ์ขุ่นมัวแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำงานอย่างอื่นจนลืมไปว่าเราต้องพัฒนาตนเองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่คนอื่นได้ดีเวลาที่คนอื่นมีความสุขเนี่ยแทนที่เราจะอิจฉาเราต้องแสดงความยินดีและที่สำคัญนะคะการแสดงความยินดีการแสดงความแบบบริสุทธิ์ใจกับเขาเนี่ยชื่นชมเขาเนี่ยมันจะส่งผลให้ชีวิตเราดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาด้วยนะคะนิสัยที่2คบคนพาล คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผลสุภาษิตโบราณยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะคะทุกคนเมื่อเรามีเพื่อนไม่ดีก็มักจะพากันไปในทางที่ผิดนะคะคบกันก็เสียเวลาเปล่าประโยชน์สู้เราหามิตรที่ดีไปไหนมาไหนก็จะพากันไปสู่สิ่งที่ดีๆแล้วที่สำคัญนะคะการมีมิตรที่ดีเนี่ยก็สามารถนำพาให้เรามีจิตใจที่สูงขึ้นตามไปด้วยนิสัยที่3คือไม่เห็นคุณค่าในตัวเองการคิดว่าตัวเองต่ำต้อยคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้โน่นก็ไม่มีความรู้อันนี้ก็มีความรู้ไม่พอนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เชื่อไหมคะว่าสิ่งนี้จะเป็นการปิดกั้นโอกาสของตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อเราเริ่มต้นน่ะเราก็คิดแบบนี้เสียแล้ว มันมีโอกาสไหมที่เราจะชนะแล้วก็ไปต่อได้ มันไม่มีเลยค่ะ นอกจากว่าเราจะให้กำลังใจตัวเอง พูดกับตัวเองว่าฉันทำได้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้สมองเราเปิดโอกาสมองเห็นโอกาส สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้คุณค่าในตัวของเราเองว่าคนอื่นทำได้ ตัวเราก็ต้องทำได้ อย่าประเมินคุณค่าตัวเองต่ำเกินไปจนทำให้ตัวเองหมดคุณค่าหมดความมั่นใจทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะคะ และสุดท้ายนั้นถ้าคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราไม่มีอะไรสักอย่างในชีวิตเลย นิสัยที่ 4 นิสัยของความขี้เกียจ รู้ไหมว่านิสัยขี้เกียจเนี่ยนำพาความล้มเหลวมาได้มากมายในชีวิตจนคุณนึกไม่ถึงเลยนะคะ สังเกตได้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่มีคนไหนที่ขี้เกียจเลยสักคน เพราะตัวขี้เกียจพวกนี้จะทำให้เราไม่รู้หน้าที่ ไม่มีความรับผิดชอบ และไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แล้วแบบนี้ความขี้เกียจจะนำพาความสำเร็จมาได้อย่างไรคะ และนิสัยที่ 5 ไม่รู้ว่าเวลาเป็นของมีค่ามากแค่ไหน ทุกคนรู้ไหมว่าคนเราเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่สงสัยไหมว่าทำไมบางคนเขาใช้เวลาคุ้มค่า ทำโน่นทำนี่ทำได้สารพัดอย่างจนประสบความสำเร็จมากมาย ในขณะที่บางคนนะคะ ไม่เคยรู้คุณค่าของเวลาเลย ปล่อยเวลาไปเปล่าๆ โดยไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์เลยจริงๆแล้วเวลาเนี่ยมีค่ามากกว่าเงินทองเสียอีก เรารู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนี่ยชีวิตก็จะไม่ว่างเปล่า แล้วเราจะเห็นว่าโลกนี้ยังมีอะไรให้เราทำให้เราพัฒนาตนเองได้อีกเยอะ มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินใช่ไหม หาหนังสือคนที่ เขาเขียนความรู้เรื่องการเงินมาอ่าน เราใช้เวลาในช่วงนั้นให้มันคุ้มค่าดีกว่ามาบ่นมาพร่ำบ่นอะไรมากมายนะคะ เพราะการบ่นอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นหนำซ้ำนะคะ มันจะดึงดูดเรื่องราวที่ในทางเดียวกันเนี่ยเข้ามาหาเราได้เยอะมากๆ เพราะว่าเราใช้พลังสมองไปเยอะมากๆ การใช้พลังโฟกัสไปกับเรื่องที่ทำให้เราเสียใจหรือว่าเรื่องที่ทำให้เราขุ่นมัวนะคะ มันก็จะโฟกัสนะมันเหมือนกับการที่เรามีแบตเตอรี่2ก้อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราสะสมในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ก็จะขยายใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเราสะสมในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอธิบายมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้แล้วว่าเวลาของเราเนี่ยมีค่ามากแค่ไหน แล้วก็การพัฒนาตนเองเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่านิสัยของคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ มันอยู่ที่ว่าการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราจะเริ่มอยากจะทำมันจริงๆหรือเปล่า และถ้าอยากจะมีความสุขอยากประสบความสำเร็จ ก็ต้องตัดขาดนิสัยที่อันตรายเหล่านี้นะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แพรฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ